สบายดีป้าลุง พ้อกับช่องน้องมิตรป้าลุงเอ้ย เสียงเปลี่ยนบัดนี้เอ้า เป็นหวัดป้าลุงเอ้ย
สวัสดีปะลุง มาเอาน้ำ
มาเอาน้ำป้าลุงเอ้ยมื้อนี้ อ๋อเสียงเปลี่ยนเลย ไผก็มาเอาป้าลุงเอ้ยบัดนี้ ฮอยรถมาเอาไผก็น้ำมันแซ่บป้าลุงเอ้ย เอ้า เฮาพัดลืมมาเสือกมาซะ อือหือ น้ำมันลงเลิกแล้วป้าลุงเอ้ย ผู้เบิ่งในฮอยเขาเจ้าไปเอาน่ะ ผู้ ฮอยเอาหั้นนะป้าลุงเอ้ย เป็นตาย้านน่ะลิ เป็นตาย้านพะละลงป้าลุงเอ้ย ลืมเอาเสือกมาซะ ว่าสิเอาเสือกมาอยู่ป้าลุงเอ้ย หักลืมก่อน พามาเอากับน้องขีดตัวป้าลุงเอ้ย น้ำมันลงไปอั่น เลิกเติบป้าลุงเอ้ย ยืดหามาตอนน่ะก็ยืดตักเอาในวางนี่ก็ยังได้ป้าลุงเอ้ย เฮาก้มตักเอาในหั้นก็ยังได้บัดมาบัดนี้ก้มตักบ่ได้แล้วป้าลุงเอ้ยบ่ถึงแล้วบัดนี้ อืม มันสิฮอดมันสิวิดผักแล้วป้าลุงเอ้ย บัดนี้ไผก็มากินแต่น้ำส่างอันนี้แหละป้าลุงเอ้ยบัดนี้ น้ำส่าง มันมีรสชาติป้าลุงเอ้ยแซ่บ อันนี้มันมีผุ่มอันนี้นำป้าลุงเอ้ย มันก็สิ มันแซ่บกว่าน้ำซื้อป้าลุงเอ้ยน้ำอันนี้ มันมีรสชาติแซ่บกว่าน้ำซื้อเลยน้ำซื้อนี่มันอยากจางป้าลุงเอ้ย มันบ่แซ่บเลยมันบ่มีรสชาติเลย แต่น้ำอันนี้มัน มีรสชาติป้าลุงเอ้ย แซ่บกว่า ประมาณนี้บ่ได้ขุ่นจักดีเลยป้าลุงเอ้ยใส น้ำใสเลย เบิ่งแต่ว่าฮอยตักนะป้าลุง อือหือ เป็นตาย้านย้านมันไหลลงเลยตัวนี้ มีน้ำอีก เฮาสิมาตักเอาแบบใดบัดนี้ มันคือน่าแท้ วาย เสียว ตอนนั้นเรามาตักเขามาก้มเอานี่ก็ยังได้ป้าลุงเอ้ย หาวิธีตักก่อน อื้อหือนึกว่าไปเหยียบนะหันบ่วะ เหยียบบอนเก่า แต่ว่าน้ำมันก็บกลงเติบแล้วป้าลุงเอ้ย คันนั้นซักอันคันตักขึ้นเบิดแล้วก็สิได้พากันมาขวัดขึ้นอีกป้าลุงเพราะดินมันอยากเจือนลงเด่น ดินมันอยากเจือนลงแน่ ตอนนั้นเขาแม่มาขวัดมาเอาดินขึ้นตอนนั้นป้าลุงเอ้ย น้ำมันนี่ ออกบ่ไวไปเลยน้ำนี่นี่ คันตักเอาเบิดนั่นนั่งประมาณสิบ
นี่ป้าลุง นี่ไข่กระตุกแล้วหนาวหนาวป้าลุง
มาตักเอาไปเลย
แม่น
ตักกันเนาะ
นี่ป้าลุง เสียวน้ำไหม้ป้าลุง
เดี๋ยวน้ำใหม่ไปเลยไป อย่า ยังไง
บางคนเลิกลงอีกเขาสิเอาไม้กาลงไปอีกป้าลุง
อ้าย ว้าย
นี่ป้าลุง
ลืมเอาเสียงมาปะลุงเอ้ยโอ้ยอย่า
แม่น
ปา
นี่พวก
ลำบากหลายปะลุงเอ้ยเพื่อจะได้กินกัน
แม่น
แต่อย่างน้อยก็ลำบากขนาดนี้แหละปะลุงเอ้ย นี่ก็ ลำบากนั่นแหละปะลุงเอ้ยแต่อย่างน้อยก็ได้ตักน้ำ
แม่น โห บ่เอาวิ
แล้วเอาตีนเดียวลงมาปะลุงเอ้ย
แม่นเขาบ่เอาพิธีนี้จะสิเอาพิธีใด
แม่น ถ้าลืมเอาเสือกมาปะลุงเอ้ย
เสียงเปลี่ยน
ท่านก็เอาไม้เกาะนะเด้เฮ็ดไม้เกาะ
แม่น
เกาะเอา
ตัดไม้กอเอา เอาป้าลุง
โอ้ย
สิซื้อก็บ่มีเงินป้าลุงเอ้ย
แม่นสิซื้อน้ำกินก็บ่มีเงินปะลุงเอ้ย
แม่น
แล้วก็ เฮามีน้ำอันนี้กิน เฮาก็ ใครแน่ไปลงไหม
แม่น
คันนั้นน้ำอันนี้เบิดผู้ใดจังสิได้ซื้อกินมันจำเป็นกับลงไหม
แม่น
จะเสียเงินมาจากไสมาซื้อ
ถ้าบ่ซื้อก็บ่มีน้ำกินป้าลุง
แม่นเฮาก็ต้องได้เขาขอซื้อน้ำกินไปเลยคันน้ำสางเบิดก็
แม่น
แต่ว่ากินน้ำอันนี้ก็แซ่บลงเลย
แม่น น้ำออกบ่อ
พ่อแม่เขาพากินแต่ยังน้อยๆไปเลย
แม่น
เราก็ยังกินมาคือเก่าไปเลย มันก็ใกล้ให้หน้าเติบไปเลยประมาณนั้น สิบ เมตรนี่แหละ
มันป้าลุง ว่า ก็เห็นหน้าเติบเลย
มาในบริเวณดันสางแถวนี้มันก็สิโน่นเนี่ยเขาจะเฮ็ดห้องลงน้ำไหลลงพุ่นไปเลย
แม่นเขา
น้ำบ่ได้ไหลเข้ามานี่
เขาขึ้นมาเขาเจ้าก็เอาดินปั้นแถวขอกมัน
แม่น เขาเจ้าบ่ให้น้ำไหลเข้าสางไปเลย
แม่น วิธีน้องมิตรเอาป้าลุง มึงเนี่ย
อ่า
ลำบากแฮงป้าลุงเอ้ย
ลำบากไปเลยเพื่อสิได้
แม่น
ที่มือต่อไปเขาสิเอารถไถมาเลยไปเลย
แม่น
มัน มาเอาอันนี้ เทื่อละสองตุกนี่ ได้อัน กลุ่มมัน
ได้กิน ประมาณ
สองมือมือละตุกไปเลย
สองมื้อมื้อละตุก
มือละกระตุก
แม่น
เป็ดยาวๆยังไข่แหนบเลย
เป็นสันๆอย่ามันหลุดลงเด้
กลางผ่าไปหันเลย
แม่น
พอถึงสิได้ลงตักเอามา
แม่น
เจ้าปล่อยงัว
อืม
งัวกินบ่ได้ดอกเลยน้ำสางบ่ได้เฮ็ดหัวไว้ซัก
มันเลิก มันเลิกแล้วป้าลุง
บ่ได้เฮ็ดหัว อ้อมไปเลยแต่ว่างัว
แม่น
งัวเขาเจ้าบ่กินน้ำน้ำมันนี่มันกินน้ำมันบาดาลอยู่ต้องเขาเจ้าอันสูบขึ้นมาน่ะไปลงเลย
เอาน้องมีสิเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ
ลองซีมน้ำไปเลย
<laughs> ลองซิว เดี๋ยวป้าลุง
นี่เดี๋ยว
เจ้าก็เจ้าตักกินมัน
กระตุกน้ำไปเลย
แม่น โอ้ เดี๋ยวป้าลุง นี่
อื้อหือ
<laughs> มา
แซ่บเลย
มาเอาคาบอนกินคาบอน
เอามื้อไหนกินมื้อนำไปเลย
<laughs>
ตอนนั้นมาตอนนั้นมาตักให้นี่ได้ปะลุงเอ้ยก้มตักให้นี่ได้
ตอนนั้นนะมันมันยังบ่ทันลง
ตอนนั้นน้ำมันยังลายอยู่ปะลุงเอ้ย น้ำยัง บักหลายยังเต็ม
ตอนนี้มากับซ้ำ
มาตอนนี้มันก็เริ่มบกแล้วปะลุงเอ้ย
มันบกลง
เริ่มบกลงแฮกสิบกลงเรื่อยๆปะลุงเอ้ยป่านนี้
ถ้าบกลงอีกเขาแต่ไม่ได้
แม่นเฮาสิเอาไม้กายแล้วก็สิเอารถไถมาตักเอาเลยปะลุงเอ้ย
แม่น
มันจังสิได้กินเหิงเนี่ยอันนี้
ไทยตักที่สิ
สองมือเมาอีก สองตุกสองมือเมาสองตุกปะลุงเอ้ย มันไง เพื่อสิมาเอาอันมาตักก็ตักยากแล้วปะลุงเอ้ย
เอาไทยเอาเอาบาทเดียวเลย
เบิ่งแต่ว่า บ่อนตัก ลำบากแต่ว่าเอารถไถมาก็ ลำบากก็สิเฮิงๆจังลำบากเทื่อหนึ่งปะลุงเอ้ยเพราะว่ามันได้กลุ่มหลาย ถึงสิลำบากแต่เฮาก็ได้มาเอาคือเก่าปะลุงคันเฮาบ่มาเอาผัดบ่มีกินปะลุงเอ้ย ก็ได้มาเอาน้ำนี่คือเก่าหั้นแหละ เดี๋ยวสิพากันกลับแล้วปะลุงเอ้ยบัดนี้ ลำบากทำได้เฮาก็สิสู้ปะลุงเอ้ย คันเฮาบ่สู้ให้บ่มี อยู่มีกินปะลุงเอ้ย เฮาบ่ลำบากก็บ่มีอยู่มีกิน เฮ็ดหยังเฮ็ดเวียกหยัง เฮ็ดหยังก็ลำบากปะลุงเอ้ย งัวก็เป็นงัวของเจ้าของนานี่แหละปะลุงเอ้ย แต่เพิ่นก็เฮ็ดหัวขึ้น อ้อมนาเพิ่นเลยปะลุงเอ้ยงัวอัน ควายทางอื่นก็มาบ่ได้ปะลุงมีแต่งัวของเจ้าของเองแต่ว่า งัวเพิ่นน่ะคือสิกินน้ำมัน น้ำกอกเพิ่นเองปะลุงเอ้ย ถ้าเฮามาเฮาจะเอารถไถมาทางนี้แหละปะลุงเอ้ย
น้ำน้องก็จักมีหรือบ่
เด้ มาทางนี้แล้วก็โค้งไปทางนั้นแล้วก็ขึ้นเถียงเพิ่นปะลุงเอ้ยพู้น เดี๋ยวสิได้พากันกลับแล้วกับน้องขีดบัดนี้ปะลุงเอ้ย สองไอ้น้องเฮา มาหานี้น้องมิตรก็จะได้ขอ ลาแล้วปะลุงคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนปะลุงเอ้ย ฝากอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรกันด้วยปะลุง พบกันคลิปหน้าสบายดี